นะครับขอมันมีชาวเน็ตตกใจครับที่พี่วีอุ้มหลาน
เหมือนแบบมันกลับมา rerun อีกแล้วอะค่ะว่าเออพี่วี
ภาพ ปิดเอออะไรเงี้ย ที่เราอุ้มหลานอ่ะ
แล้วคนก็มาแสดงความยินดีว่าพี่วีมีลูกอีกแล้ว
คนตกใจคน
ใช่
ใช่ไหม
แต่จะบอกว่า ผมยังไม่มีภรรยานะครับเพราะว่าการถ้ามีภรรยาแล้วถึงจะมีลูกถูกไหมฮะ
<laughs>
แต่อันนี้เป็นหลานชายผมครับ
บางคนก็งงว่าพี่วีไปแต่งงานตอนไหนแอบแต่งงานตอนไหน
คือผมเห่อหลาน คือผมอะมี เขาเรียกอะ หลานเยอะ แต่ว่าไม่ใช่หลานสายตรงไงเป็นหลานของแบบลูกป้าลูกอาลูกน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเป็นหลานของน้องชายแท้ๆคนกลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้หลานชายคนแรกก็เห่อหลานครับไม่มีอะไรตามภาษา
ใช่ใช่ แต่ว่าคนก็คือเข้าใจผิดไปเยอะ
ตามภาษา
ไปเข้าไปแสดงความยินดีเห็นไหมพี่
มากไปแสดงความยินดีกับพี่วีเต็มเลย
ถูกต้องครับ
วีเห็นไหม
ผมก็งงตอนนั้นผมไปซื้อของโอ้ยินดีด้วยนะวี ครับยินดีเลยครับ <laughs> ก็ค่อนข้างแปลกใจครับ
แล้วมี
บอกไว้ก่อนนะฮะยังไม่มีภรรยานะครับแต่ปีนี้ พร้อมนะครับปีนี้พร้อม
เออ
จริงๆคนโทรเข้ามาแบบสายตรงสายนอกจากไปเจอไงมีถามพี่วีเยอะไหมคะว่า
ฮะใบเต
หมายถึงว่า
ใคร
โทรมาถามว่าเราแบบมีลูกแล้วหรอหรืออะไรเงี้ย
ตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ใครโทรมาถาม
หมายถึงว่าคนเห็นข่าว
หมายถึงว่าคนเห็นข่าวอะไรเงี้ยมีเพื่อนๆตกใจโทรมาถามไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เพื่อนเพื่อนไม่ค่อยตกใจครับเพื่อนเพื่อนรู้แต่ว่าตกใจคือเวลาผม
ว่าแบบไปซุ่ม
ไปไหนมาไหน
ไปซื้อของไปกินข้าวอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนเพื่อนเขารู้อยู่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
ครับผม
แสดงว่ามีเวลาไปซื้อแบบไปกับหลานชายอย่างเงี้ยก็มีคนเข้ามาทักเหรอครับว่าเป็นลูกเหรอ
คือ ประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปไม่ได้ไปกับหลานไม่ได้ทักแต่ว่าเราไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อน
เออ
แบบ
อ๋อ
อ่ะจะมาทักเออ
อะไรแฟนคลับที่เขาติดตามแล้วเห็นข่าวนั้น
ใช่บอก
เขาก็จะรู้
ไม่พามาด้วยเหรอพาอะไรวะงง ครับผม
อย่างนี้ก็ผมไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยป่ะพี่วี
หรือสาวๆก็เลยคิดว่าอุ๊ยพี่วีมีลูกแล้วหรือเปล่า
ไม่นะครับ
แก้เลยแก้เลย
ปะ
แก้ข่าว
ปีใหม่นี้นะตั้งเป้าครับ
อ่าปีใหม่ดิ
ตั้งใจว่าปีนี้จะมี
ไม่ได้ตั้งใจว่าปีนี้จะมีครับเราจะลดเขาเรียกอะไรอ่ะลดเกราะทุกอย่างของเราลง
อืม
หมายถึงว่าแต่ก่อนผมเป็นคนที่เขาเรียกอะไรเอาตัวเองค่อนข้างเป็นศูนย์กลาง
อ๋อ
ในเรื่องความรักเนี่ยนะ เลยก็อยู่ค่อนข้างจะอยู่กับใคร ไม่ได้นานเท่าไหร่
อ๋อ
อืม
แต่ด้วยวัยเรา40แล้ว40นิดๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เราเข้าใจโลกมากขึ้นแล้วอ่ะ
อืม
ไม่ได้เรียกว่าลดสเปคนะฮะเราเรียกว่า
ขอแบบลดมุมมองความรักอะไรอย่างเงี้ย
ลดความเป็นตัวเอง
มุมมองความรักเราเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ครับ
ลดแบบ เออ คือเปิดมากยิ่งขึ้น
ครับ New Year New We คนดีปี67
อ่ะแล้วทำไมถึงแบบไม่อยากมีแฟนปี67ครับ
พูดเล่นครับหมายถึงว่า
<laughs> อ๋อ
ปีนี้เราค่อนข้างจะโอเพนตัวเองไง
อ๋อก็คือเปิดมากขึ้นจากที่
เราก็เจอแล้วก็จะศึกษาจะเปิดใจมากขึ้น
หรือว่าพอเราแบบว่ามีหลงมีหลานมันทำให้เราอยากมีเป็นของตัวเอง
อืมเกี่ยวไหมพี่
ไม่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 นะครับก็แค่รู้สึกว่าแบบ เออ บางทีเรารู้สึกว่า เราก็ไม่ได้ปิดตัวเองนะแต่เราเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปอ่ะ
เหมือนเราแบบว่ามานั่งทบทวนแล้วเห็นข้อบกพร่องในตัวเองอย่างนี้เหรอ
ใช่บางที
เราอยู่กับตัวเองเยอะเกินไป
ไม่ใช่เราเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป
เออ
คิดว่า ไม่รอดหรอกหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ควรจะมีการศึกษาอะไรก่อนไงแต่เราอะไปตัดสินอะไรแบบ
อืม
ที่แบบเร็วๆก่อนอะไรเงี้ย
เหมือนเราปิดตัวเองปะ
บางทีชอบคิดว่าแบบ ไม่ไหวหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจริงๆมันก็
เออ
มุมมองนี้มันก็อาจจะผิดเนาะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ได้ลองแบบเขาเรียกอะไรศึกษาดูใจกัน
เออ ครอบครัวว่ายังไงบ้างครับครอบครัวพี่วีเองอะแบบน้องชายแซงหน้าไปแล้ว
ไม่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  ไม่ไม่ซีเรียสอะไรเลยครับเพราะว่า
อืม
คือ เราเป็นผู้ชายด้วยมั้งมันก็แบบไม่ได้แบบ
เอออิสระ
ไม่ได้อะไร
ไม่ได้ถึงแบบถ้าเกิด ไม่รู้นะมุมมองถ้าเกิดเป็น ถ้าผมเป็นผู้หญิง แล้ววัยนี้หรืออะไรเงี้ยครอบครัวอาจจะห่วงมากกว่านี้มั้ง <laughs> อะไร
อืม
แบบอยากให้มีคนดูแล
อย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้มั้งครับ
แล้วสเปคพี่วีเป็นยังไงครับเผื่อแบบสาวๆจะได้
ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วไหมคะพี่เมย์
DM มา เพราะว่าเรา open แล้วอย่างเงี้ย DM ต้องแตกแน่นอน
หรือยังไง
พร้อมรับไหมกับ DM แตกอ่ะก่อน
เออ
แต่ก่อนผมเป็นคนชอบเด็กเอาอย่างนี้ดีกว่าชอบแบบ
เออเออเออ
เออ
เด็กอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ย ไม่เป็นไรแล้วครับ
เออ
เรารู้สึกเชื่อเรื่องช่วงวัยไม่จำเป็นต้อง ห่างกับเราเป็น10 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ขอคนที่แค่คลิกก็พอแล้วแต่ก่อนผมจะตั้งเป้าไว้ก่อนว่าเฮ้ย
อืม
เราต้อง
ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้
แฟนเราหรืออะไรหรือยังไงต้องเด็กกับเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่นะครับไม่
เออ
มันมี moment เหงาบ้างไหมคะพี่วีรู้สึกแบบ
ไม่เลยนะฮะเพราะว่าหนึ่งคือผมก็
งาน
เพื่อนเยอะ ทำงานเยอะอีกต่างหากแล้วก็ มีน้องชายมีหลานมีอะไรมัน
เออ
คือมีกิจกรรมให้ทำกีฬามันก็คือ
อ๋อ
ความเหงาไม่เหงามันอยู่ที่คนเขาเรียกอะไรจัดระบบชีวิตตัวเองมากกว่ามั้ง
แต่ระบบชีวิตเนี่ยเรามีกิจกรรมเยอะ
เรากิจกรรมเยอะแล้วก็งานดูแลบริษัทงานญาติพี่น้องหลานกิจกรรมกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าคนเหงาคือ เขาไม่ทำอะไรเลยหรือเปล่าหรือไม่รู้นะก็แล้วแต่คน
เออ แต่ปีนี้เคลียร์คิวสำหรับงานเพื่อมาให้ความรักได้ใช่ไหมครับ
อย่างเวลา
ก็ไม่รู้ฮะคือของนี้มันเราไม่ได้เคลียร์อะไรเพื่ออะไรนะเพราะเขา
ต้องเรียนรู้
ก็ปล่อยกันไปจังหวะเจอไม่แน่อาจจะ ระหว่างเดิน ไปที่จอดรถอ่ะ
เออ
เอออาจจะเจอ
อาจจะเจอใครก็ใช่แล้วก็ได้ใครจะรู้
ประกาศเลยอ๋อแล้วเพื่อนๆมีแนะนำบ้างไหมคะพี่วี
เชื่อเหรอครับ
ฮะ
เพื่อนๆแบบแนะนำเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบ
เออมีไหมมี
เพื่อนอ่ะเคยแนะนำแล้วก็เสียเพื่อนไปหลายคนแล้ว
นี้ <laughs> เพื่อนก็เลยไม่กล้าแนะนำแล้ว
เพื่อนบอกเนี่ยพอคุณแนะนำอ่ะ มึงก็ทำอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่ว่าปีนี้ เพื่อนๆแนะนำได้นะครับ
อ่า
ครับ
ประกาศ เลย
New Year New We คนดีปี67
ไม่เหมือนเดิมแล้วแน่นอน
ตอบไหมครับถ้าเกิดมีสาวๆ DM มาตอบไหม
ถ้าเริ่มมา
ต้องดูก่อนต้องดูก่อนว่า DM มาแนวไหน
เพราะว่าเราประกาศพี่วีประกาศขนาดนี้แล้ว
ไม่ใช่ครับผมประกาศว่า New Year New We
อ๋อ
คนดีปี67
แต่ว่า
พร้อมจะมีความรัก
ดี
ไม่ได้ประกาศตรงนั้น แค่บอกว่า
<laughs>
New Year New We คนดีปี67
เลิศเกิน
เป็นไงใช้ได้นะ
เออแต่พี่วีเชื่อเกี่ยวกับ destiny ไหมแบบพรหมลิขิตเพราะเมื่อกี้จะบอกว่าถ้าเกิดไปสะดุดเจอ
เออถ้าไปเจอเราไปเจออะไรอย่างงี้
อะไรเงี้ยเธอมีความเชื่ออย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยถ้ามันมีอย่างนั้นจริงนี่แบบสุดยอดเลยนะ
เออ
เออ
เอาหน้าช่อง
เออ
เป็นซีรีส์ซีรีส์
เลยใช่ไหม
ยิ่งกว่าซีรีส์อีกนะ
<laughs>
ซีรีส์ซีรีส์
ครับผม
อืมพี่วีครับแฟนๆก็ยังคิดถึงเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นไหมหรือว่าก็เบื้องหลังเหมือน
ครับ
เบื้องหลังอย่างเดียวเลย
เดิมใน เจตนา
คือด้วยความที่อย่างที่บอกบริษัทเรา บริษัทเล็กๆอะครับ พนักงานคนก็น้อยก็มีผม ที่อาจจะต้องเป็นเมนในเรื่องการตัดต่อ แล้วผมเองก็เป็นผู้กำกับละครเองด้วยอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้เพิ่งบอก ช่องไทยรัฐทีวีไป
พี่แจ็ค
ว่า จริง ๆ แล้วสัญญาการเป็นนักแสดงของผมอะผมหมดสัญญากับช่องไปตั้งแต่ปี
นี่
2560 แล้ว
ก็
7 ปีแล้วหมดไป7 ปี
6 ปีแล้ว แต่ว่าเขาคือ 6 ปีเนี่ยผมก็ทำอยู่พวกเบื้องหลังจากช่อง
เออ เออ
7 ช่องเดียว มันก็มีรายการอื่นๆของ นอกช่องนอกสถานีติดต่อมานะ ผมเนี่ย ก็พร้อมจะไปออกนะ อย่างแต่มันเวลามันไม่ได้เท่านั้นเอง ผมไม่ได้หยิ่งหรืออะไรนะ ผมก็พร้อมไปออก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราติดอะไรอ่ะพี่
ก็เพราะผมต้องคิวละครไงผมต้องเอากองถ่ายผมไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเอาวันนี้ไปไหนอ๋อพุ่มกลับไปออกรายการ มันก็ไม่ได้ฮะเดี๋ยว
อ๋อ ตอนนี้พี่วีอยู่ด้วยสัญญาใจล้วนๆเลยใช่ไหมครับในการทำเบื้องหลังกับเบื้องหน้าให้กับ ป้อนให้กับทุกคน
เบื้องหน้าผมไม่ค่อยรับอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้ามีบท
อืม
ผมจะรับไปรับเชิญได้
อ๋อ
ก็อย่างที่ล่าสุดผมเคยไปรับเชิญของพี่โอลิเวอร์มั้งล่าท้าชนน่ะนานแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้ก็มีติดต่อมาบ้างครับ ก็ถ้าเวลาลงตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บทก็
ก็ไปแจมๆค่ะ
ถ้าบทมันน่าสนใจได้ปะ
ผมอยากเล่นเป็นพวกแบบตัวร้ายๆแปะหนวดหรืออะไรอย่างเงี้ยพ่อ
อ๋อ
เปลี่ยนลุคไป
เป็นพ่อ
ก็ไม่เหมือน
เลยเป็นพ่อนางเอก
นางเอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ได้ไหม
จริงเหรอ
อยากเป็นพ่อนางเอกอยากเป็นพ่อนางเอก
ได้ไหม
ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ใช่อร่อยอยู่
เป็นตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่พี่วีก็คือพี่วีอยากรับแค่เป็นแขกรับเชิญแบบไม่เต็มเรื่องถูกไหม
ไม่เต็มเรื่องเนี้ยผมพร้อมนะครับ
สามารถทำได้
มาแจมแจม
ผมพร้อมนะครับ ผมพร้อม เดี๋ยวปีนี้ก็จะฟิตหุ่นอีกโอ้โห
ตอนนี้ผอมลงนะ
67
ปีนี้ plan เยอะมากเลยนะคะ
เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกัน 67เป็นคนดีด้วย
เออ ฟิตหุ่นด้วย
ฟิตหุ่นอีก
จะมีเบน
พี่หุ่นเพื่ออะไรพี่หุ่นเพื่ออะไร
จะเป็นนิว
ก็ New วี
วีด้วย
New Year ไง
อ๋อเลิศเกิน
เออ
แต่ว่าทำได้สม่ำเสมอใช่ไหม เพราะว่าก็เป็นเหมือนกันทำได้วันเดียวเลิก
ผมกลัวว่าผม
วีทำได้
ฟิตมากแล้วกลับมาหล่อมากเดี๋ยวจะต้องกลับมาเป็นพระเอกอีกทีไงกลัวตรงเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
กลัวตรงเนี้ยแหละ
ก็เลยเอาพอประมาณเอาพอประมาณ
เขาเรียกว่าวางแผนอนาคต
พระเอกจะสั่นสะเทือน
PR
พี่วีลงไปกี่โลครับตอนเนี้ย เขาเริ่มไม่กล้าถาม
ผมลงเพราะอะไรว่าผมทำรากฟันเทียมผมกินอะไรไม่ได้
อ๋อ
กินอะไรไม่ได้
ตอนนี้กี่โล
ไม่อันนี้ไม่ได้ตั้งใจลด
ครับผมโอเคนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับนะโอเค
ได้ครับ
พี่วีถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เปิดประเด็นแล้วก็ไป